สวัสดีครับสำหรับท่านที่มีเครื่อง VIVO นะครับที่ติดล็อกรายเดือนนะครับ2รุ่นนี้นะครับ เช่นนะครับรุ่น Y15s นะครับในเวอร์ชั่น 6372 นะครับ แล้วก็ VIVO Y21 ในเวอร์ชั่น 625.5 นะครับ ท่านไม่ทราบนะครับว่าเครื่องของท่านนะครับเป็นเครื่องเวอร์ชันรุ่นอะไรนะครับ ท่านก็กดที่เครื่องที่หน้าติดล็อกนะครับ ท่านก็กดดอกจันสี่เหลี่ยม ดอกจัน5588สี่เหลี่ยม ดอกจันสี่เหลี่ยม แล้วก็ดอกจันนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าเวอร์ชันมานะครับ แบบรูปภาพนะครับ ท่านก็สามารถรู้ได้เลยนะครับ ว่าเครื่องของท่านเป็นเวอร์ชันอะไรนะครับ แล้วก็ส่งให้เราดูนะครับ ตามภาพนะครับที่ท่านเห็นนะครับ ก็จะเป็น 2 รุ่นนี้นะครับ ต้องทำการแกะเครื่องทำนะครับ หรือภาษาช่างในส่วนของตรงนี้เขาเรียกว่าแกะจัม ISP นะครับ ก็เป็นการแกะทำนะครับ เป็นการปลดยากขึ้นนะครับ มีต้นทุนที่สูงขึ้นนะครับ ท่านก็เห็นใจเราหน่อยนะครับ มันโลกมันหมุนตามการเทคโนโลยีที่เขาป้องกันเพื่อไม่ให้เราเข้าไปปลดล็อกนะครับ แต่ก็เราก็สามารถทำได้นะครับ แต่ขั้นตอนมันจะต้องการเป็นการแกะเครื่องทำนะครับ ท่านก็เข้าใจเรานะครับ รอนิดนึงนะครับ ไม่ใช่ว่าปลดไม่ได้นะครับ ปลดได้นะครับ แต่เป็นการแกะเครื่องทำนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเสียบ USB นะครับ แล้วก็ใช้โปรแกรมเข้าไปปลดได้นะครับ เป็นการแกะทำนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ส่งทำ1วันนะครับ จะไม่กลับไปล็อกอีกแล้วนะครับ ท่านก็รอหน่อยนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็ส่งทำมีเก็บปลายทางนะครับ2รุ่นนี้นะครับ ก็คือ vivo Y15s นะครับ แล้วก็ vivo Y21 นะครับ ตามเวอร์ชั่นที่ผมได้ขึ้นเอาไว้นะครับ ถ้าท่านมีเครื่องนะครับ ท่านก็สามารถส่งทำนะครับ พอหลังทำแล้วนะครับ ทุกอย่างก็จะใช้งานได้ปกติ แล้วก็จะไม่กลับไปล็อกนะครับ เราต้องอยู่กับปัจจุบันให้ได้นะครับ เพราะว่าเขาล็อกนะครับ ไม่ให้เราปลดนะครับ เราก็สามารถแก้ได้ แต่วิธีแก้จะยุ่งยากนะครับ เราก็เลยมาอธิบายให้ท่านเข้าใจนะครับ ยังไงก็ฝากเอาไว้นะครับ ท่านมี 2 รุ่นนี้ในมือนะครับ อยากปลดล็อกเครื่องติดรายเดือน แล้วก็ให้ใส่ได้ทุกซิมนะครับ มีเก็บปลายทางนะครับ ไม่กลับมาล็อกแล้วนะครับ เพราะเราตัดการอัปเดตเครื่องไปนะครับ แอปอัปเดตได้ปกตินะครับ ยังไงก็ฝากเอาไว้นะครับ 2 รุ่นนี้นะครับ